บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยสอนการบ้านลูก เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินนะจ๊ะเนาะไปข้าวผัดกุ้งร่วมนะคะ ให้พ่อกับลูก <laughs> แม่บ้านที่ดี
ต้องทำกับข้าวให้ลูกกินจ้ะ สอนการบ้านเสร็จก็ตามนี้แหละค่ะเพื่อนๆ หาแนวกินให้ลูกกับผัว ข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดน่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ข้าวผัดเด็ก ไปกินค่ะ ของแซ่บมาเด้อมาเด้อกินของน้ำกันเด้อ
ค่ะ แม่เสริมนิดนึงนะคะ ต่อด้วยการมาเรียนออนไลน์ต่อนะคะ เราต้อง เรียนคาบต่อไปนะคะ ทุกๆวันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่
ตามลูกศรเลยนะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกเส้นอะไรคะ เส้นผสม
เส้นผสม
เฮ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันหลายนะคะ หลายวันนะ วันนี้เดี๋ยว มันแบบว่าคือสอนลูกอะสอนการบ้านลูกแล้วก็แบบครูก็เราก็ต้องนั่งเฝ้าลูกอะเนาะแบบอยากแบ่งเวลามาทำ ลงช่องจังเลยแต่ว่า เนาะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพาเดินกลับบ้านเนาะ โอเคปะลูกปะพาเดินกลับบ้านเดี๋ยวไปหิวข้าวไปกินข้าวกันนะ เสียงดังนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเด็กหญิง ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมลิซ่า
โอเค
มาแล้วไปบ้าน
บอกคุณแซมบ้านเราแอร์มันพัง <laughs> เดิน เดี๋ยวต้องบอกคุณแซมว่าบ้านเรามัน
ใช่
แอร์พังนะลูก คุณแซมเข้ามาหรือเปล่านี่
แม่ช่วยให้หน่อย
อ๋อถือเองค่ะ ถือเอง
ไม่ดูมีจะถืออันนี้
ทำไมอ่ะ มันเบากว่าใช่ไหม
นี่
โอ้ฉลาดนี่หว่า เอาอันหนักให้แม่ ฉลาดนี่หว่าไม่ทราบถืออันนี้เหรอ
ใช่มันไม่หนักไม่ใช่ strong อยู่
โอ้สตรองอยู่อะไรวะ โอเค ไปเข้าบ้านกันทุกคน
ค่ะ เสริมตรงนี้นิดนึงนะคะ พอดีทานข้าวใกล้จะเสร็จแล้วลูกค้าโทรตามต้องรีบกลับมา
Wait a bit, someone, because like in Europe they don't like to look everyone don't need say in the social.
ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคะตาต้าก็ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะ
Safety
ตรง นี้คือตาต้าไม่เคยถ่ายนะคะ
after I check only work.
ถ่ายครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการทำงานนะคะ นี่คือลูกค้าประจำนะคะ ขออนุญาตเขานะคะ แต่ก็ไม่ให้เห็นหน้าเนาะ อะไรอย่างนี้เพื่อแบบว่าเผื่อบางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบ แต่นี่เป็นการทำงานของตาต้าค่ะ ก็หลังจากที่เราไป ทานข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ เขาก็โทรตาม เขาบอกมี ฉันมาทำผมนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ โอเคเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็รีบมาเนาะ แบบลูกค้าวันแรก คนแรกของวันเนาะ อะไรอย่างงี้ <laughs>
เสร็จแล้ว
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้เนาะ มาย่อให้กันดูนะคะ นี่ค่ะในเวลาการทำงานของตาต้านะคะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
บางทีก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ อยากจะ
จ้าเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทั้งๆที่ ลูกค้ากะนะคะเนาะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะสวัสดีเพื่อนๆหลายๆ ทั้งหลายนะคะ ทั้งทุกประเทศเลย <laughs> นะจ๊ะเนาะจากตาต้ามื้อนี้ก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปย้อนว่า มันได้สอนการบ้านลูกแล้วลูกก็เรียนออนไลน์เนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ ร้านก็บ่ค่อยได้มีคนดอกแต่ก็ ปวดหัวนำลูกทั้งงานบ้านนู่นนี่นั่นเนาะก็ให้เพื่อนๆได้มาเห็นเท่าที่ได้อัดคลิปไว้เนาะจ้ะเนาะก็สิอันมาร่วมกัน มาเมืองว่าอันแต่ละมื้อเฮ็ดอีหยังจังซี่เนาะสำหรับอันนี้เฮาเพราะว่าหยังเพราะเราไม่ได้จ้างนะคะ เพราะเราไม่ได้จ้างใครทำเนาะบ่ได้ออกไปไสแล้วช่วงนี้ อาทิตย์ที่แล้วก็บ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะคันไปนี่สิได้เอาวิวสวยๆอีหยังมุมสวยๆมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะในแหล่งต่างๆที่เพื่อนๆบางคนอาจจะบ่ได้ไปเที่ยวนะคะ อาจจะบ่ได้ออกไปไสจังซี่น่ะก็สิได้เอา สวยๆวิวสวยๆมาฝากกันเนาะค่ะเนาะอาทิตย์ที่แล้วบ่ได้มีฝากเนาะ มาอาทิตย์นี้ ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกัน <laughs> นะคะเนาะแต่ก็มีเวลาได้สอนการบ้านลูกนะจ๊ะเนาะแล้วก็มาเปิดร้านนะคะเนาะอันนี้เอาผ้าไปซัก แล้วก็มาพับไว้นะคะเนาะถ้าเพื่อมีลูกค้ามาจะได้พร้อม ในการทำงานนะจ๊ะโอเค นะคะแต่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามนะคะ ก็ได้ไปเมืองเพื่อนๆคนอื่นนำแล้วก็ นะคะเนาะเดี๋ยวจังใดกะนะคะ ฝากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ตาตายังบ่ได้กดติดตามนะคะคอมเมนต์ก็มาคุยกันเด้อแล้วบอกกันนะคะเนาะว่านี่นะมาใหม่เด้อมาหยังเด้อสติกเกอร์มาให้ก็ได้เด้อตาตาเข้าไปเมืองย้อนหลังสิตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะเนาะแล้วก็สิคุยนำทุกคอมเมนต์ค่ะถ้าเฮามีเวลาให้กันเนาะค่ะเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะหวังว่าคลิปต่างๆสิดูกันเพลินไปในการใช้ชีวิตไปเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้มีหยังหลายแต่ก็ขอบคุณหลายๆที่พี่เพื่อนนะคะขอบคุณมากๆที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะได้มากดติดตามแล้วก็มารับชมช่องของตาต้านะคะสุจิตาตาต้าโยโย่นะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ทำอะไรร่วมกันคะทำการบ้านร่วมกันค่ะ เมซ่าทำอะไรคะทำการบ้านร่วมกันเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ